อะไรครับ วันนี้พบกับเต้นบอยแบดแล้ววันนี้ผมจะมาเล่น Slam Dunk นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นในโหมด หนึ่งหนึ่ง นะครับ ในตัวรุคาว่าด้วย เดี๋ยวเราตัดเข้าไปในเกมเลยดีกว่านะครับ เอาละครับ วันนี้เข้ามาในเกมแล้ว อยู่ที่ชายหาดสนาม แล้วเราก็เจอรุคาว่าเหมือนกันนะครับ เราต้องโดดจัมป์บอลก่อน ไม่ได้นะฮะเนี่ย รอบล็อกแล้วกัน โอ้โห โดนหลอก ชุบชุบชุบ นี่ครับ โอ้โห อีกแล้ว ดังกันไปดังกันมา ยังไงดี โอ้
なめんなよ。
อันนี้จะไม่เปลี่ยนเลยใช่ไหมครับ นี่เอาบ้าง
絶対勝つんだ。
จะไหวไหมนะ เอาแล้วครับ บล็อกได้แล้วครับ แล้วก็ดังเข้าไป
絶対勝つんだ。
ยังไงดี ยังไงดี โอ้โห แล้วลงอีก
誰が相手だろうと負けねえ。
เอาครับ สามสิบแปด วิสุดท้ายแล้ว ไม่ลงครับ จังหวะนี้เป็นของเราแล้วครับเนี่ย แล้วโดดดังเข้าไปเลยครับ โอ้โห พยายามทำแต้มให้ห่าง
なめんなよ。
ห่างสี่แต้มนี่กำลังดีเลยครับ
なめんなよ。
บล็อกผิดทาง เราก็หลอกไปเรื่อยครับ ไม่ต้องรีบ ชึบ ถือว่าถูกจังหวะเป๊ะ สามแต้มครับ
決めてやる。
หมดเวลาการแข่งขันพอดี แล้วแล้ว เอ็ม วี พี ก็ได้แก่ ผมเองครับ เพราะว่ามีอยู่คนเดียวนะฮะ ก็จบกันไปแล้วครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ